ไพ่เก้าเหรียญ เก้าเหรียญขึ้น เป็นแม่หญิงที่มักธรรมชาติแล้วก็มีเงินนำเนาะจ้ะเนาะเออนี่อีกพลังงานหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเป็นคนที่รักธรรมชาติ มีเงินนำ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับบ้านกับช่องก็ว่าไป เออหรืออาจสิไปท่องเที่ยวก็เป็นไปได้เนาะจ้ะเดินทางไปท่องเที่ยว นี่นำหมู่นี้ท่องเที่ยวทะเลก็ว่าไป หรือโขดหินผาจั่งซี้ เอ่อไปเที่ยวช่วงเอ่อ ปีใหม่หยุดเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้อาจสิปล่อยไปช้าแหน่เด้อจ้าเพราะว่ามันมีคลิปเอ่อที่รออยู่เอ่อ ที่เอ่อที่เฮ็ดไว้อยู่มีหัวข้ออยู่จ้าต้องตัดต่อไป ไปทีละหน่อยเนาะจ้ะเนาะทีละหัวข้อเว้ามันแล้วซะ เป็นคนที่มีเงิน แปดเหรียญ เป็นนักศิลปะซ้ำนี่เห็นบ่นี่ <coughs> เป็นช่างฝีมือ เบิ่งดูการแต่งตัวของเลาเซ็กซี่ขนาดเลย เป็นแม่หญิงที่เก่ง แกร่ง อึด ต้องบอกจั่งซั้นเลย เก่งในเรื่องการงานเลยในงานฝีมือของเลานี่ เห็นบ่งานฝีมือนี่ นี่จ้ะงานฝีมือ ฝีมือล้วนล้วนเลยวาดเขียนเลากับเงินนี่ เป็นแม่หญิงที่เก่ง แกร่ง อึดผู้ชายคือกัน หากเจ้าได้เมียจั่งซี้โอ้ยข้อยต้องบอกเลย เจ้าหาบ่ได้อีกแล้วข้อยบอกส่ำนั้นล่ะ หากเจ้าถิ้มเมียเจ้าไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับคนที่มี